เครื่องนี้สตาร์ทไม่ได้นะครับ ก่อนหน้าที่จะเป็นอาการนี้ก็ใช้งานได้ดีอยู่ แต่พอเอามาเก็บไว้เพื่อจะมาใช้ดึงไม่ได้ให้ดึงให้ดูหน่อยเราเนี่ย นะครับเอาดึงแรงๆเนี่ยดึงไม่ได้นะครับ ดึงไม่ได้ อันนี้ เราฟังอาการนะครับ หมายความว่าเครื่องนะครับวิเคราะห์ง่ายๆก็คือขณะที่เราใช้งานอยู่ มันอืดและติดดับไปเนี่ยอันนี้คือสาเหตุก็เกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์นะครับจะเกี่ยวกับลูกสูบอะไรพวกนี้ แต่ว่าอันนี้คือใช้งานดีอยู่นะครับ เสร็จแล้วทิ้งไว้ เพื่อจะมาใช้แล้วดึงไม่ได้ อันนี้คือ 99.99% คือสปริงคลัตช์หักนะครับ มันก็จะมาขัด ตอนแรกที่มันติดอยู่นะครับมันก็กิ้งอยู่ข้างในเนาะกิ้งอยู่ข้างในแต่พอเราหยุดหรือว่าดับเครื่องเนี่ย ไอ้ คลัตช์สปริงคลัตช์ที่มันหักมันก็ไปขัดกับจานกับไอ้เสื้อเครื่องเนาะก็ทำให้หมุนไม่ได้เดี๋ยวถอดดูนะครับ ตอนนี้ถอดน็อตดูนะครับเดี๋ยวถอดน็อตดูก่อน หมุนออกนะครับ ถอดเนี่ยถอดน็อตแค่4ตัวเราก็เห็นแล้วครับ นี่ครับชัดเจนเลยครับ เนี่ยตัวนี้ มันก็เข้าไปขัดข้างในนะครับตอนที่มันติดใช้งานอยู่มันก็กิ้งอยู่ข้างในเนาะ แต่พอมันหยุดแล้วน่ะ เราดับทิ้งไว้อ่ะ มันก็เข้าไปขัดข้างในเนี่ย เมื่อกี้ดึงไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยว เนี่ยมันเข้าไปอยู่ข้างในเห็นเลยนะครับ นี่ครับ มันก็เข้าไปขัดข้างในเนาะ ตอนนี้เราวัดดูนะครับวัดดูว่าอันนี้จานนะครับเราวัดจาน เสร็จแล้วเรามาวัดดูคลัตช์เนาะ มันสึกไปมากไหมดูนะครับ เนี่ยมันสึกไปมากนะครับ มันสึกไปมากเนี่ย เพราะว่าเวลาทำงาน เราติดเร่ง ไอ้คลัตช์มันก็จะเหวี่ยงเอานะครับ อันนี้มันสึกมากนี้ มันกว่าจะไป สัมผัสที่หน้าจานนะมันก็ต้องขยายไปตัวไปมาก แต่เวลาขยายตัวไปมากเนี่ย โอกาสสปริงคลัตช์หักมันก็สูงนะครับ มันไม่เหมือนกับที่มันอยู่ใกล้ๆเนาะเวลา ขยายตัวนิดเดียวล็อกเลยเนี่ยอันนี้สปริงมันก็ทนนะครับ ตอนนี้เราก็ช่วยเหลือมันได้เหมือนกันนะครับเราดูนะครับ ขณะนี้เวลาเราเปลี่ยนสปริงเสร็จแล้วก็ยืดสปริงสักหน่อยนะสรุปตอนนี้นะครับที่จะให้ดีที่สุดนะครับคือตัวนี้มันโยกมากนะ นี่ครับ มันก็ดังนะครับ ดังมากเลย เนี่ยถ้าเป็นไปได้เราเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยนะครับแต่ถ้าไม่เปลี่ยนเราเปลี่ยนสปริงเสร็จแล้วต้องง้างสปริงนะ ง้างสปริงให้ตัวนี้มันขยายหน่อยนะครับ ให้ตัวนี้มันขยายออกให้มันขยายใกล้ๆกับจานนะ แต่ว่ามันก็จะไม่ทนนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีปัญหาเยอะครับที่มัน เนี่ยครับ นี่เปลี่ยนใหม่สรุปแล้วเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ จะเอาทั้งเป็นรุ่น2ก้อนหรือ3ก้อนก็ได้นะครับ2ก้อนก็สปริงมี2ตัวนะครับเนี่ยถ้า3ก้อน 3ก้อนก็สปริงมี3ตัวมันมีให้2รุ่นนะครับ หมุนน็อตออกแล้วก็ใช้ลูกดูดออกก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ ค้อนตีออกก็ได้นะออกมาแล้วครับดูรอยมานะครับ เนี่ยตัวนี้ที่มันออกมาเมื่อกี้เนาะ มันมาขัดกับที่เนี่ยครับ ขัดกับนี่กับตัวจานมัน ก่อนใส่ก็สำรวจดูนะครับ ไม่มีอะไรข้างในแล้วก็ใส่ได้เลย เนี่ยคัด2ก้อนหรือ3ก้อนมันก็ไม่ต่างกันครับ แต่มารุ่นก่อนนะรุ่นก่อนมันจะมีร่องริมเนาะอันนี้ก็ใส่ทั้งร่องริมก็ได้แต่รุ่นใหม่มันไม่มีร่องริมนะครับ ก็แค่นี้แล้วก็ใส่ได้เลย หลังจากเปลี่ยนคลัตช์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าเขาลองเนาะแค่นี้ครับ แค่นี้มันก็อันหมุนได้แล้ว แค่นี้ครับทำไม่ยากครับ